สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ มื้อนี้ก็ มาเลาะยิงปลาสูตรคือเก่านะครับ <laughs> ก็ตามภาษาคนบ่แม่นนะครับ แต่ว่า ขึ้นมาแล้ว ได้ยิงตัวแรกไปแล้วนะครับโอ้ยังบ่ทันได้ติดตั้งกล้องเลยพี่น้อง ว่าจะขึ้นมานั่งดูเฉยๆนะครับ ว่ามันมีปลาบ่นะครับ มันลอยขึ้นมาก็เลยยิงนะครับเอาล่ามไว้ข้างล่างนั่นแหละครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันนะครับกับมื้อนี้หวังว่าสิได้ยิงปลาสูตรน้อยจาก ตัวสองตัวนะครับ บรรยากาศก็ โอเคอยู่นะครับ แดดดีนะครับ ก็จัดไปตามภาษาคนมั่วยิงบ่แม่นนะครับเผื่อฟุกเอาตลอดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นกันครับว่าสิได้ปลาจาก 2-3 ตัวบ่นะครับ จัดไป ขอให้มันหมาน <laughs> ย้ายหมายกันดีกว่าพี่น้องครับ ถ้าโดนแล้วมีตัวมาเลย ปลาผมไปเสียละ นี่ <laughs> ยิงยังบ่ทันได้ติดตั้งกล้องเลยนะครับ ก็เป็นปลา สูตรน้อยนะครับ เดี๋ยวไปมัดซอนไว้ก่อน บ่อยากให้มันตายหน่อยครับ ซ่อนไว้ได้วะ ไว้นี่เนาะพี่น้อง ส่วนเฮาสิกลับบ้านเนาะครับ ผมบ่อยากให้มันตายไหม ให้มันพันขี้หญ้าอยู่นี่แหละ อึ๊บโอ้น่าจะบ่มีคนเห็นหรอก <laughs> แต่เห็นเฮาก็ซวยนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไปครับย้ายหมายกัน วนไปวนมาอยู่นี่เลยนะครับ ย้ายมาหมายใหม่เลยพี่น้อง มีเสียงรถไถเลยครับ กะหมายนี้ขึ้นสูงนะครับ เจ้าถิ่น ผ่านไปบอกว่ามีปลานิลอยู่นี่นะครับแกยิงบ่ถึกนะครับ แกบอกว่ามันไม่ไปไหนดอกเดี๋ยวนั่งดูนะครับจริงบ่นะครับ เจ้าถิ่นบอกว่าต้องรีบไปธุระมีแขกซะหน่อย บอกมายิงเอาลวด <laughs> เดี๋ยวมานั่งเฝ้าดูว่ามีปลานิล สิมีแท้บ่นะครับเฮาสิยิงถือบ่ เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง นั่งดูก่อนนะครับ ดีไม่ดีไม่มีมาอีกนะครับ เขากวนมันไปแล้ว ปลาสูตรพี่น้อง ลอยบ่หยุดเลยครับ ได้ยิงมัน โอ้บ่ได้ยิงหรอกครับ บ่หยุด อู้นะไปจวดๆเลย เดี๋ยวมันต้องกลับมาครับ มันต้องกลับมามันต้องกลับมา โอ้โห บ่ยิงครับ ลำพังอยู่นิ่งๆก็ยังยิงบ่ถึงนะครับ เดี๋ยวรอมันกลับมาก่อนนะพี่น้อง ขึ้นมายังบ่เห็นปลานิลเลยนะครับ เห็นปลาสูตรลอยผ่านไป จะยิงบ่เนาะ ลมพร้อมนะครับมื้อนี้นะครับ ผมว่าปลานิลน้อยแล้วพี่น้อง อยู่พูนนะครับ ผมว่าน่าจะใช่นะ ลองดูหน่อยครับ ถือบ่ถืออย่าว่ากันเด้อ โอ้บ่ถือแล้ววะ มีแววบ่ถือพี่น้อง เดี๋ยวเก็บปืนก่อน เหมือนลูกไปหางปลาไหม ตัวน้อยๆไหม บ่ได้กินแล้ววะผมอะ ปลานิลน้อยอะ โอ้ บ่ถือแท้ๆครับ โอ้ อิหยังวะ ลูกเสียวไปทางหางไหมครับ โอ้ เดี๋ยวคอยดูครับสิมาใหม่บ่ หามเอ้ย <laughs> กลับมาแล้วพี่น้อง แต่อยู่ไกลกว่าเดิมเนี่ยผมจะยิงถือบ่นะครับ โอ้ยงึดหลายครับ รอบนี้น่าจะไม่พลาดนะครับ ผมว่าไม่พลาดนะ ไม่พลาดครับ ไม่พลาด ไม่พลาด นะปลานิลน้อยนะครับ แต่อย่าหลุด ไม่พลาดแต่อย่าหลุด เดี๋ยวครับ ขอสาวก่อน ย่านหลุด ปลานิลน้อยของผม <laughs> ดีเว้ย มันบุญนี้นะครับ ยิงบาทแรกบุถือพี่น้อง เดี๋ยวผมจับกล้องดูเลยนะครับ ผมมันต้องปรับองศานะครับ ตอนยิงกับตอนไอ้นั่นมันบอกคือกันนะครับ อ้าว <laughs> โอ้เกียบบุถือนะ นี่ครับ ตัวน้อยๆนะ ตัวน้อยก็ยิงนะครับ ดีกว่าบ่ได้ครับพี่น้องครับ แต้ม2ของมือนี่นะครับ <laughs> องศาได้บ่พี่น้อง นี่เด้อ โอ้ ตัวแรกถ่ายบ่ทันนะครับ ดีว่ามันบ่หนีนะครับ ยิงบาทแรกบ่ถืกพี่น้อง ไป เดี๋ยวนั่งรอดูอีกจักหน่อยครับ เผื่อมีปลาสูตรมานะครับ ที่เราเห็นมันผ่านไปนี่นะครับ ก็ได้แต้ม2แล้วครับ ไป บายคักเลยเด้อพี่น้อง ว่าสิกลับบ้านแล้วนะครับ เลาะมาเห็นปลาช่อนน้อยนะครับ เลยเป้ายิงนะครับ กดบ่ทันอีกแล้ว บ่ได้เอากล้องใส่หัวนะครับ โอ้ เฮ้ย อย่าหลุดเด้อ เนื้อปลาขาดหลุดไปซะ เข้าหลังเนาะครับ หลุดหรอกวะ <laughs> โอ้ เกือบหลุดไหมพี่น้อง นี่ <laughs> มีแต่ตัวน้อยๆครับ <laughs> ยังบ่ล่ะกล้องผมอะ กะ โอ้ ได้ป่นอยู่ครับตัวนี้ครับ ใส่น้ำหลายๆนะครับ นี่เด้อพี่น้อง หัวสิเห็นเนาะครับ ใส่น้ำหลายๆเอา ไป เลาะอีกครับ จะเลาะกลับบ้านแล้วเลยครับ กลับบ้านเลยนะครับพี่น้องครับ <laughs> ได้ปลา3ตัว <laughs> โอ้กะสัมพางว่ายังไม่มีอย่างอื่นให้ดูนะครับพี่น้องครับ อย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมายิงใหม่นะครับก็ขอปลาสูจากตัว2ตัวก็พอได้